วัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรอเจาะคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้สิพามา เบิ่ง วิธีการปลูกบักแตงหนาแล้งครับแบบอเจาะ <laughs> อเจาะอีหลีเบิ่งเอารถครับ โอเคครับมาชมนะครับตอนนี้บักแตงได้ยี่สิบมือครับ นี่ครับเบิ่งเป็นหน่วยแล้วครับนี่ เป็นหน่วยแล้วเห็นบ่ครับ พี่น้อง
ดูชัด
สิบคุมครับพี่น้องสิบคุม กำลังสิหดสวนครับหดแบบ ปลูกบ่หลายครับก็ใส่บ่รถหดเอาครับ เดี๋ยวไปเอาบ่รถกัน ปลูกบ่หลาย เขาก็ใส่บ่รถหดเอาซี่ครับ บ่หลาย หดน้ำกันเรื่องหดยังมาแรงเอาเด้อพี่น้อง มันจังซุ่มโดน ถ้ารดตอนเช้า มันโดนแดดมันก็แห้งเร็ว ถ้าเรารดตอนเย็น มันก็ชุ่มยันตอนเช้าเลย ไปยันตอนเย็นเลย โอเค ครับพี่น้อง นี่ก็กำลังเป็นหน่วยกันแหละครับนี่ หอยต้นน้ำแต้นนะครับ โอ้เป็นหลายครับ อุ่น อุ่น มืออื่นก็คงสิได้เก็บ ไปตำแล้วครับพี่น้อง กินกับลาบกับก้อย ปลูกแบบเอาเจาะ แต่ผลผลิตบ่เจาะครับพี่น้อง อืม โอ้โห จัง คุณ ย่างไปบ่ฮอดครับข้าง ข้างป่านี่ เห็นไหมเนี่ย มัน แห้งเกินเหี่ยวแล้วต้นนี้ แดดแรง ดูแตงโมด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลอม กระปอมลุงตู่เลย บักฮุ่งปลูกไว้แต่ปีกายบ่ทันได้เป็นหน่วย มันแล้ง นี่แปลงที่สองของผม ถั่วฝักยาว ตึง ดึงตะข่ายให้เพิ่นมื้อนี้ เฮ็ดแบบมือสมัครเล่นครับ <laughs> เฮ็ดพอได้เพิ่นเพิ่นเลื้อยขึ้นไป ให้เพิ่นเลื้อย เตรียมตัว เตรียมตัวเลื้อยโลด <laughs> โอ้ย ปลูกใหม่ครับพี่น้อง เราก็ได้สิบกว่ามื้อ เต็มที่ก็สองอาทิตย์เด้อ คิดว่าครับ ถ้าจื่อบ่ผิด สองอาทิตย์ พู้น แฮ่งเฮ็ดแฮ่งม่วนครับพี่น้อง ม่วนไปหน้า ตะข่ายก็ เอ็นน่ะพี่น้อง เชือกเอ็นสั่งมานำลาซาดอก Lazada นั่นล่ะ สี่สิบบาทห้าสิบบาทล่ะมั้ง ร้อยเมตร เอามาดึงเล่นไปนี่แหละครับ <laughs> สองแปลงนี่ก็น้อยน้อยนี่ก็เพิ่งจะปลูก บักถั่ว อันนั้นบักแตง อืม สองแปลงนี่ แฮ่งปลูกแฮ่งม่วน ปลูกไปเรื่อย <laughs> กำลังงาม ร้อยเมตรเพิ่นยังเหลือนะครับพี่น้อง นี่ เอามาพันไว้เสานี่ล่ะ <laughs> สุดแล้ว สุดหม้องนี้ นี่แล้ว สูงอยู่นะครับพี่น้อง สองเมตร โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ มาถ่ายสวนบักแตงให้พี่น้องเบิ่งสวนบักแตงบักถั่วพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ว่า ภายในอาทิตย์หนึ่ง มันสิงามส่ำใดนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็สิมาถ่ายเบิ่งอีกครับพี่น้องมันสิงามแบบใดมันสิเป็นจั่งใดมันสิงามหรือบ่งามหรือมันสิเป็นจั่งใดนะครับ <laughs> เกษตรอจอครับเกษตรเรียนรู้ เกษตรฝึกหัดครับผมพี่น้อง ค่อยปรับค่อยแก้ไป เรื่องยาฉีดเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังนี่ล่ะครับ ใส่ หัดเฮ็ดลองเบิ่งครับพี่น้องเทื่อได้กลับมาอยู่บ้าน เฮาเนาะ คันเฮาอยู่กรุงเทพเฮาก็ มีที่เล็กๆน้อยๆ ของเขาเจ้านั่นล่ะ มาเช่าบ้านเพิ่นละที่มันว่าง เช่าบ้านอยู่แล้วมันที่ว่างอยู่ข้างหลังบ้านก็เลยเฮ็ดนะครับ ต่างฝึกวิชาไปนำพี่น้อง เทื่อได้โง่กลับมาอยู่บ้านเฮาก็สิบ่ได้ ไปลองผิดลองถูกหลายนะ มีพื้นฐานอยู่พี่แล้วนะ ครับพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับผม